กองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF ร่วมกับทหารและตำรวจรัฐบาลเมียนมา เปิดปฏิบัติการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในเมืองชเวก๊กโก่ โดยวันนี้ได้เริ่มปฏิบัติการเข้าไปจับกุมและตรวจค้นอาคารสแกมเมอร์แห่งหนึ่งในเมืองชเวก๊กโก่แล้ว ซึ่งภายในห้อง เป็นห้องทำงานของแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งจะมีลักษณะของโต๊ะทำงานพร้อมคอมพิวเตอร์ ตั้งเรียงรายอยู่ไม่ต่ำกว่า 20-30 เครื่อง พันโทหน่าย มอซอโฆษกกองกำลัง BGF เปิดเผยกับ The Reporter ในเบื้องต้นว่าวันนี้ผลการปฏิบัติการสามารถจับกุมชาวจีนได้ 346 คน ส่วนรายละเอียดต้องรอชี้แจงเพิ่มเติม โดยถือเป็นปฏิบัติการร่วมระหว่างกองกำลัง BGF ทหารเมียนมาและตำรวจเมียนมาในการเข้าตรวจค้นและจับกุม ซึ่งมีการรวบรวมชาวต่างชาติที่จับกุมได้ทั้งหมด 346 คน เพื่อเข้าสู่การสืบสวนสอบสวนและผลักดันกลับประเทศต่อไป ซึ่งจากลักษณะที่เห็นก็จะเป็นลักษณะของโต๊ะทำงาน ซึ่งยังคงมีข้าวของวางอยู่บนโต๊ะ ส่วนชาวจีน และชาวต่างชาติ ก็หลบอยู่ใต้โต๊ะ ซึ่งก็มีลักษณะของ ห้องทำงานที่ ยังคงมีทำงานอยู่ และในห้องทำงานก็ยังคงพบโทรศัพท์มือถือ ไม่ต่ำกว่า 200 เครื่องตั้งอยู่บนโต๊ะด้วย วันนี้จึงเป็นวันแรกที่กองกำลัง BGF ได้เริ่มเข้าไป กวาดล้างและปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในเมืองชเวก๊กโก่ตามที่ได้มีการประกาศไว้ ซึ่งนี่ก็เป็นชาวจีนกลุ่มหนึ่งที่มีการควบคุมตัวได้ แล้วก็นำตัวเข้าสืบสวนสอบสวนต่อไป รวมถึงทำการคัดกรองเพื่อที่จะส่งกลับประเทศต้นทาง ซึ่งการประกาศกวาดล้างสแกมเมอร์ของกองกำลัง BGF ในครั้งนี้ ส่งผลให้ชาวจีนส่วนหนึ่งมีการหลบหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ส่วนที่เหลือก็จะมีการจับกุมและควบคุมตัวไว้เพื่อทำการสืบสวนสอบสวนร่วมกับทางรัฐบาลเมียนมา ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงาน